เด็กๆกลุ่มนี้ทำอะไรกันลูก ฮะ นั่งชมวิวใช่ไหม เด็กน้อยนั่งชมวิวดูนกค่ะ นั่งชมวิวดูนกนกวิ่งผ่านไปวิ่งผ่านมา ภาพอาจจะมัวมัวหน่อยนะคะ เพราะว่าแสงแสงสะท้อน วันนี้แสงสะท้อนมากเลยค่ะ มีแววว่า อากาศจะร้อนมากเลยวันนี้ มองไปมองมากับนกบิน ใช่ไหม อืม มิวน้อยอ้อนแม่ลูก มิวน้อยอ้อนแม่ แม่ทองมาไม่เอาลูก แยกย้ายลูกแยกย้ายพี่เขาไม่อยากเล่นด้วยลูก พี่เขาไม่อยากทำดูนะคะ พี่ทองแท้พยายามนั่งเฉยๆนิ่งๆน้องนี่ชอบเดินสายอ่าอ่าไม่ต้องยุ่งกันนะลูกอากาศมันร้อนนะ อากาศมันร้อนพวกหนูไม่ต้องทะเลาะกันลูกพี่เขาก็ไม่อยากทะเลาะ ถ้าไม่ทะเลาะกันแม่ไม่ต้องให้อยู่ในกรงนะลูกรู้ไหม ดูพี่ทองแท้ของเราเหมือนน้องพยายามที่จะไม่อยากมีเรื่องค่ะ เวลาน้องเดินใส่ทองแท้ก็จะพยายามเฉยๆแม่กิ่งสังเกตได้หลายๆครั้ง แต่บางทีน้องก็ยอมแบบนี้ค่ะก็เฉยๆนิ่งไปบางทีก็ไม่ยอม ช่วงนี้ เอฟ ซี จะเห็นบ้านแม่กิ่ง จะมีปูผ้าเป็นหย่อมๆค่ะ เราจะมีปูผ้ากันเป็นหย่อมๆ แม่กิ่งก็จะถูบ้านให้ลูกๆเช้าเย็น เช้าเย็นแล้วก็ปูผ้าเป็นหย่อมๆไว้เพื่อที่ว่าให้มีอากาศเย็นออกมา วันนี้ร้อนสุดๆเลยค่ะ ดีว่าต่างจังหวัดฝนตกกันแต่ว่าในกทมไม่มีตกเลยค่ะ สำหรับตรงโซนที่บ้านแม่กิ่งอยู่ ฝนตกยากค่ะตรงโซนที่บ้านแม่กิ่งอยู่เนี่ยบางทีในกทมบางเขตเขาก็น้ำท่วมของเรายังไม่มีเห็นฝนสักเม็ดเลยค่ะ อยู่กันแบบปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยนะลูก ฮะพี่ทองแท่งทะเลาะกับใครไม่ได้ยินเสียงพี่ทองแท่งนะลูก อ๋อแกล้งน้องเหรอเนี่ยฮะ อ๋อมาแอบแกล้งน้องเหรอลูกน้องตัวนิดเดียวเอง อ่ะหัวชนกันหัวชนกันหัวชนกับน้องอืมน้องก็ไม่ยอมนะคะ เผลอๆไปไปมามาไม่ใช่พี่แกล้งน้องนะคะแต่น้องแกล้งพี่ ตอนแรกพี่อาจจะมีเสียงขู่เล่น แต่เอาไปเอามาน้องกลัวซะที่ไหนล่ะ ทองแท่งชอบแกล้งน้องใช่ไหมลูก ชอบเล่นกับน้องค่ะ ทองแท่งน้องจะเป็นเด็กที่น่ารักเหมือนกันแกล้งคนนู้นทีแกล้งคนนี้ที แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรจากแบบจริงจัง แล้วคนสวยของแม่ล่ะลูกฮะ คนสวยของแม่ล่ะทองหยดเนี่ย สาวน้อยจมูกแดงเนี่ย ฮะ อืมปิมปิม ยังไงถ้ารักและเอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองแม่กิ่งก็ฝาก ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าช่องเราจะได้เติบโตขึ้นค่ะ ถ้าช่องเราเติบโตขึ้นแม่กิ่งมีรายได้มากขึ้นแม่กิ่งก็จะทยอยเก็บไว้เพื่อที่ว่าจะได้ไปทำบ้านที่ขอนแก่นให้เด็กๆค่ะ เพราะว่าบ้านที่ขอนแก่นถ้าแม่กิ่งไปกลับไปอยู่ขอนแก่นแม่กิ่งก็ต้องทำบ้านให้พวกเขา ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูโฆษณาให้พวกเราด้วยค่ะ แม่กิ่งกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ตะมุตะมิ ทองทวีลูก ทองทวี ทองทวี สาวน้อย แต่งตัวซะลูก แต่งตัวก่อนนะแม่นะ